อ๋อ ก็บ้านก็ร้านอาม่าเอาได้จะ
มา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 
อุบัติเหตุอยู่ตรงนั้นนี่รถชนกัน กระบะเบรกไม่ทันแต่มอเตอร์ไซค์บอกว่าผู้หญิงบอกว่าเฮ้ยเงี้ย
ร้องเฮ้ยเลยใช่ไหม แล้วรถก็ชนมาเลยเต็มๆใช่ไหม
ชนเลยเบรกไม่ทันครับกระบะ
เออเออ
นู่นน่ะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
โอ้ ป้าป๊าไปรีบเรียกตำรวจมาเลยครับ
แล้วตำรวจไปอยู่ไหนแล้วครับ
รอบนี้คนที่ชนกระบะอ่ะ แล้ว คนที่ชนกระบะตำรวจบอกว่าชนตรงไหนครับ
ตรงไหนครับชี้สิ
ชนตรง
ไฟแดง
ชนตรงป้ายป้ายราคารถ
ไหนป้ายราคารถ
นั่นน่ะ
อ๋อโอเค
รถ ไม่พังครับมันเป็นเหล็กเหล็กอยู่ตรงนั้นป้าเดีย เขาไปรีบเรียกตำรวจมาเลยครับตรงนั้นรถชนกัน
ว่าตรงนั้นรถชนกันตำรวจก็เลยรีบมาแล้วก็เรียกหน่วยกู้ภัยใช่ไหม
โอ้ แต่ ไม่รู้อะมอเตอร์ไซค์ใส่ได้ ผู้หญิงผู้หญิงเบรกทันนะ ผู้หญิงเบรกทันตับ ตะกระบะ ถ้ากระบะเบรกไม่ทันเลยเนี่ย
ไม่ทันเพราะว่าเขาฝ่าไฟแดง
นั่นน่ะ มีไฟแดงอะ
เนี่ยจังหวะก็คือ มันมี ทำไมนะรถกระบะฝ่าไฟแดงแล้วฝั่งมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่แล้วเป็นไง ก็เลยชนกันใช่ไหมครับ
ชนเลยชนนี่มอเตอร์ไซค์เครื่องอะไรพังไปหมดเลย
โอ้โห
แล้วเครื่องหลุดไปหมดเลยล้อตลุดเลยครับ
อ๋อแล้วคนไปไหนแล้วลูก
ตอนนี้เขาไปโรงพยาบาลแล้ว
อ๋อเหรอ
เทปตัวหน้าตัวตาเลยครับรอบนี้ ตอนหน้าต่อตาจริงครับอันนี้เอาจริง
เอาผู้ผู้ผู้ นักข่าวจะจบการรายงานแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ
แล้วอีกมีตำรวจตำรวจเนี่ย ตำรวจเขาป้าไปรีบเรียกตำรวจด่วนเลย
อืม
ป้าขี่จักรยานไป แล้ว ป้าบอกว่าอย่างเงี้ยนะ มีรถชนกันในอุบัติเหตุอยู่ตรง อยู่ตรง อยู่ตรงตลาดนะ อยู่ตรงนั้นนะครับ ป้าบอกตรงนั้นเลย ตรงจุดไฟแดงนั่นน่ะ
แยกไฟแดง
นั่นน่ะไฟแดงนั่นน่ะ ชนจริงเลยครับนั่นไงรถตำรวจไปแล้ว จริงๆเลยเห็นหน้าต่อหน้าตัว
ไปแล้ว เออโอเคเราจบการรายงานเพียงแค่นี้นะครับ
โอเคครับครับ
สวัสดีครับ